เมื่อกี้เนี่ย แล้วทีนี้หนูก็มาข้างหน้า นี่ไง หนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ไงเดีย แหว ขอดาวสิขอดาวสิลูก ไหนขอดาวสิ โอ้คนนี้ไม่ขอดาวให้ยายเลย
โอ้ย นอนมีอีพีออก
พอแล้วนะ
เอาปาก
คนนี้มาเลย
เอายางกับปากได้บ่เอาเออเอาคนนี้ก่อนนะบ่ เอ้ยยายยายเช็ดมูกให้ เช็ดปากเออเช็ดปาก
ปากปาก <laughs> เถียงตัวเขาว่าได้เลย <laughs> เขารู้หมด
เนาะ หัวบ่ได้ได้มาเด็กหน่อยมื้อนี้เนี่ยพอแล้วลูกพอแล้ว
พาไปแล้วนะ
นั่งนั่งเออน้องน้องเอาเช็ดเช็ดให้น้องเออ
<laughs> นาง
ให้พี่ปอย
โอ้เผ็ดอะลูกเผ็ดอะไรคะ
เออ
เอาเอาเข้าปากเอาเข้าอร่อยไหม อร่อยไหมคะมามายายมัดผมให้ก่อัน
เอามนจะมาตรงยักไหน เหลือจะต่ำปลากุ้งหมดเอาวะ
แม่เอาเอาแบบตำป่าก็ได้แต่เปรี้ยวหวาน
เออเอาไปต่ำปลาแล้วมารสข้าวเปรี้ยวหวานลวกเมีย เออ
อะไรหายลูก ไหนไหนนั่นไงน้องเพชรอ่ะ
เออเออเอออ่าขอบใจหลาย
น้องเพชรนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ว่างๆออกมากินพี่ เออ ขายดี มันต่ำแซ่บ กว่า
ตาต้นตาจะมา
เออ เออเออ เราออกกันบ่ เออ เรียกมาหากูอยู่ติ
มา
ไอ้ยังอ่ะ
ก็หัวตัวเจ้าข่อยบอกเจ้าบ่รู้เรื่องข่อยแม่เจ้าไปอีกเรื่องนึงนะ
โอ้ เพราะว่าก็หมายว่าออกทันบ่ซื้อ
อะไรล่ะลูกโอ้ลีลีข้าวสารเหรอ เอ้ยย่านย่าน เออนั่งนั่งนั่งลูกนั่ง
โอ้ยบันเปิดล้นเลยนี่น่ะ
แล้วนะสองคนนี่แหละเดี๋ยวค่อยจะไปเอาแพมเพิร์สก่อนนะ ไปเอาเพิร์สก่อนนะไปเอาเพิร์สมาล่าง
เออพี่น้ำเขาจะปีหลายจ้ะ
โทรศัพท์ข่อยวางไว้
แต่ตันแล้วจ้ะ
ยังค่อยวางอยู่นั่นเขาดูนี่ก่อน
เออ
ไม่ต้องมายายไปเอาแพมเพิร์สลูกยายไปเอาแพมเพิร์สมันร้อนมันร้อน
มานี่มานี่มาเล่นน้ำยายไปเร็ว เออเออยายนางอืม
จ้าจ้าโอเคนะอยู่ตรงนี้นะคะ เอาไม่ต้องไปด้วยหรอกไม่ได้ไปด้วยหรอก เออไม่เอานั่นนั่นบอกยายบียายบี
เออเออน้องเพชรมา เออน้องเพชรมา
ยายบี
เพชรมานี่
แพมเพิร์สให้หน่อยสองอัน แพมเพิร์สให้หน่อยยายบี ไปไปเขาจะไปน้ำเนี่ย
เออเรียน
ผู้แม่นไหนเขาแลนน้ำข่อยไปหรอก ผมเลยได้กลับมานี่สละแม่นาง อืม ที่ใส่หลังนี้มาน้องมัน
เสียงมึงก็ไม่ได้ยินน่ะ
ป้า เดินห้องแห้งดิ
เราอยู่น้ำนี่แม่ผมเนี่ย
ยายบี ตอบแน่ ได้ยินข่อยบ่ เอาแป๊บเพิดมาสองอันเนี้ย
ก็ได้ยินน่ะก็จะปนจะยางไปเนี่ย ยางไปเนี่ย
โอ้ยจะไปใส่แล้วไหนบนแนวพอท้ายไหม
ยางไปบอกแล้วซื้อไหม
ว้ายยางจะขันแล้วยางไปบอกกันแล้วออกมาพร้อมรถตัว
เออ
เออ
เจ้าก็โทรไปเลยปะนะ
เออโทรไปโทรไป
โอ้ยไกลก็อยู่โทนเนาะ
เออ โทรตัวแล้วว่าได้ยินนั่น
ไปห้องนี่
โทรว่าจะล่างก้นให้กูนี่
เอาเล่นโทรศัพท์อยู่เตี้ย
เราต้องเดี๋ยวเราทำอะไรอยู่กับแม่
อ่า โอ้ยใครไล่ตีหนู
แม่นี่ดี
ต้องโทรศัพท์มา คุยกับยาย
เอาแบตข่อยหมดมา
จ้าดิ ไอ้อยู่ไก่เขาเขาบอกว่าได้ยินอยู่
จังหวานเหรอ
เออมืนมืนลมระวังมืนมืนลม
เมือนลมเออเมือนลมพอละ อืม
มันสิมืนลม
เป็นลม สิว่าสิเมือนลมสิว่านี่
อ๋อไปไปปุ่นว้าย
บ่ ไม่บีเอาแพมเพิร์สมาให้เพิ่นแน่สองอัน เอาแพมเพิร์สมาให้เพิ่นแน่จะได้ยินบ่ข่อยห้องเอิ้นเจ้า แพมเพิร์สสองอันเจ้ แพมเพิร์สสองอัน เออ ว่าอย่างนี้หนึ่งมั้ง
ว่ายินอยู่
อืม
ยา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 
บอกกันเหมือนล่มปะนะสิว่าสิเหมือนนี่สิว่า ยายาลูกยา โนโนโน
โอ้นี่ก็ได้เขาห้องอยู่หนทาง
โอ้ยเขาตุพงมาแล้ว
รถอันนั้นไหม
อย่าไปอย่าไป
หลายอย่าไปมันแดดมันแดดเข้ามามามา เร็ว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 
ฮอนเตียน
ย ไว้
ไป จามแล้วไหวปะนะ
น้องเพชรจำ
จามแล้วไหวปะนะ
จำแล้วไหวปะนะแต่มันรู้จักความ จากความหลายพี่น้องเอ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่
มันสิเมื่อ อย่าต้มปลาหรอก
เอา เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว โอ้ยยไปเลยเลยแม่ดีแม่ดีแม่ โอ้ยทันทันโอ้ยทัน ไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ้าว
ไม่ได้
กูมีเสียเลยอาจารย์
เออ เอ้ย
No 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 ลูก no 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 โอ้ย no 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 no
ก็ห้องเรียนเจ้า
สิไปเขาเรียนไปน้ำเลยไปบ่ได้
เขาน่าจะไปนะเขาเรียนน้ำเปิ้น
ครับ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 
อืม
เออจ้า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 
ไปยังลูก ไม่ได้ได้ขึ้นนี่สิ ขึ้นบ่ ขึ้นสิ
เขาจะขึ้นเออเอาพาออก เออพาออก
กินของหวานเนี่ย
โอ้ยขึ้นยังไงขึ้นยังไง
ไอ้บี กินขนม
ยายยายยายต้องเก็บนะให้เขาเล่นก่อนค่ะอะไรเขาเล่นให้น้อยอยู่
น้องโม
เขาเล่นให้น้อยอยู่
หมายถึงว่า
ยิ้มไปทำหู วัดวันนั้นหนด
ยังหาเขาอีกโคกนึงเขาท่านได้กินเนาะข่อยคาดอะไรสดเขาเดี๋ยวไปเบิดไหม
เขาสิมาใหม่อยู่ มานั่งลงกินน้ำกัน
<laughs> มันแสบ
เขาสั่งอีกอยู่เขายังผลกินหมดก่อนขนมถ้วย
รอก่อน เอาไปสู้ยายกินน้ำเนี่ย
ไปไม่ใช่ก้อนหนึ่ง
บ่ บ่ฟัง
นะ
มันปากเป็นกัน
ว่า
แต่ว่าเขากินไปว่าเขากินไปก่อน
ว่ากูว่าแต่มึงหมด
อุ้ยคลิปยังว่าหลายเลยเอามีอยู่สี่คนแม่ข่อยข่อยกะค้าตะเว่าไล่สดข่อยกลับไปเหมือนแม่
แอนอยู่ ไปกะว่าอื้อกัน
ตั้งมา ตั้งอีกโคงนี่มีผู้มาใส่ดีไหม
ได้อีกสองครกได้ใส่ตี
กันกันมาอีกใส่อีกตั้งอีกไหม
จะสั่งอยู่ตี
ถ้าถ้าอะไรกันอ๋อ
โอ้ยอยากกินขนมน้ำน้องเปียโอ้น้องไปเลย
น่ารักมากจ้าเต้าแบบ
ตายยังเนาะ
โอ้ยพี่น้องมึงทานางอูเนี่ย
ตายยังครับ
ทานางอูผู้เดียวเด้นั่น นี่เก่งค่ะเก่งจังเลยลูก
โอเคไหมโอเคไหม
ฮึด โอเคไหมคะ
เบื้องขายของยังแปดมือก็ว่าได้ปัดอยู่ว่าซั่น
โอเค เออเออโอ้ยแม่ข้ากัน
อืม
ย่านจะถือดิน
เปลี่ยนไหม อืม
ย่านมันเปลี่ยนสะอาดไป
แม่ข้าเพชรโอ้ยแม่ข้าพลอย
อืมเปลี่ยนเปลี่ยน
เออเออ
ตาย
อีหลาอยู่นี่เด้ออีหลาอยู่นี่แล้วเดี๋ยวแม่เอาเอาพลอยไปล้างก้นก่อน
โอ้ยอุ้มกันขึ้นเออเอออุ้มกันขึ้นอู้
เออจิมันไปอีหลาอยู่นี่เด้อ มา มามายายไปล้างก้นก่อนไปล้างก้นให้ก่อน
เอาไปกินอะไร
จับไปได้ยาย
กินแล้ว
ร้อนอ่ะไหนอ่ะน่ะ
เอาควายไปล้างคน เอาควาย
อ่า เดี๋ยวนี้ไปโกหกกันได้
ไอ้ควาย อืมอืม อืมอืมอืม
ท้องหาหนูมาย่างกินนะท้องหมดแล้ว
เลย ไปคิดแตก
นะ
ยายแตนพาไปไป
ท้อง
อืม
ฉีดยา
เดี๋ยวหนูมาย่างกินได้หมดแล้ว
โอ้ไม่เอา
ปืนยังว่าปืนยังว่าปืนอะไร
เอาถุงออกเอาถุงออก เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายอันนี้ออกกัน
ปืนว่าไหวเสียเลยปีนึงเนาะ ปืนนี้ออกทำไม
แสบปะ แสบไหนวะ
เนี่ยมันไปไปบน
แสบไหนวะ
ไม่ได้อัดไปทำ
มันสีมันยอดเปลี่ยนมาดิ
ว่ามันเรียวทับปูทังนะวันนั้นยิงเลย
ดูดดู
แต่ว่าทั้งก้นห้องมาเยอะทั้งก้น
เฮ้ยเฮ้ย
ยัดไปอย่าง ปีกว่า บ่เคยได้ยิงเลย
ฝนเป็น
คุณ
ฝน
ยังเซี่ยว
เดี๋ยวไปพ่อฝน เดี๋ยวไปพ่อฝน
ยัง ยังเซี่ยว
ตาฝน
เซี่ยวแล้ว
ตาฝน
จ้า
ตาเล่
ตา
ตาเล่
มา
ตามา เอามือออกได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่
เอาไม่เอาไม่มา
ไม่ไม่นี่
เออเดี๋ยวมันกัน มันคือพวกขืน
อยู่บ่ออก
เอานี่เสียงหยัง เสียงไผ่ เสียงควายบ่ เสียงกี่ควายบ่ อืม เอา เอาไว้ละคุณ เฮ้ย อุ้ย โอ้ย
มา
เป็นหมด แดเอ้า ไปมา
อืม เออออกมาแล้ววะ
มาเลยมานี่มานี่พี่พลอยมานี่ พี่พลอยมานี่
ดูดู
เออดูดูดูพี่พลอยเออใหญ่ ไปมาดิ มาไปมาไปมันเด็ด พี่พลอยมาอยู่พี่พลอยมาอยู่ เอาไปไปอย่างนั้น อุ้ยอุ้ยมาอีอย่างนี้ตัดต้นพี่พลอยนั่นเป็นไง เออจะไปเออ เออมามาเหมียงบ่งเหมียงบ่ง ฮะ มาอย่างโคนไฟแก่ เดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะได้ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าเห็นไหม ไปได้หนิ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้สีน้อยเลย อืม โอ้ย
ห่วย หาโทรศัพท์จริงอยู่ว่าเห็นอยู่ในบอลคุณ
เอ๊ะ
ผ้าห่มเต็ง แบตอย่าเพิดหนีมาหาว่าเห็นอีกรอบนั้นก็หาสิละ
ดู ดูดูดูมันหน่อย
ว่าโทรศัพท์เสีย แบตเมดไหม
ดูดูดู แล้วโอ
โอ้โอ้
้
โอ้โอ้กันเหรอลูก
บักจัดเรียกมันเกี่ยวเขา มันเห็นนะตีว่าท้อง
โผนมาเดี๋ยวไปฟอกพระผล
มีเขามีนาอยู่
โผน
หมอนมันไม่เห็นด้วยสิ
เฮ็ด
เขาบอกส่งเลยว่ามันเป็น
คือว่าออกแล้วมัน
เนี่ยนะ
เสีย
เออ
ไป โน่โน่โน่ ยาไหล ไอ้มือเป็นแผลเลยตอนนี้ไหม
มันเศร้าดิไปเขาต่อซาเด้งให้เขาลูกมันท่านคันใส่ไป ไปเอาซาเด้งไปนะไปเกี่ยวเขากัน
ให้ได้แล้วเตี๋ยว
แล้วแล้วเรียก
อืม
ซาเด้งเพิ่นนั่นน่ะ
ว่าไว้เขาขัน
ที่ได้ว่าบ่อยลูกขันมาได้ว่า
อืม อืม
ชอบไปขันไม่สวยนี่นะ
อืม
มันได้ว่าขันซาลูกพี่วะนะ
อาจจะความซื้อแก้เขา
น้องขี่รถไปนะไป
ไหนล่ะมาเปลี่ยนมาย้ายเป็น
เอาบ่ลงสิ
ไปได้แก้เขาลืมขึ้นพ่อเขานะ
เปลี่ยนพ่อไปก่อน
อึบ
ลืมขึ้นพ่อว่าจะได้แก้เขาวะนะขันขันต้นก็ได้จับซอยตัวใช่ไหม
แองแงงแองงาม จ้าล่ะ ไอ้ที่ขวาค่ะ หาย หาย
ขาแข็งผู้นี้นะ
หาย
ด่าผู้ใดน้อนี่ไหม
เอาแต่แขน
ด่าผู้ใดน้อนี่ไหม
เอาแต่แขนมาแต่แขนแต่แขน
ด่าผู้ใดน้อนี่ไหมด่าผู้ใดน้อนี่
แต่แขนแต่แขน
ด่าเป็ด
แต่แขนแต่แขน
ด่าเป็ดได้นี่แม่
ไป
อืมด่าปล่อย
อืม
ด่าเป็ดด่าปล่อยเสีย ปล่อย ปล่อยสิลูก เอายืนขึ้น ยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นค่ะลูก เออ ป้า บักขามมันสิบ่นอนนี่นั่น อืม บักขามสิบ่นอน